โมทนาคุณสุมิตรานาคดี ผู้ฤดีผ่องใสเป็นนิจศิลป์ ผู้สร้างเหตุแห่งความรวยเป็นอาจิน ใจโสภินสว่างดังสุริยนต์ ท่านร่วมบุญสืบอายุพุทธศาสตร์ มิให้ขาดสูญจากการอนุสน อนุโมทนาท่านที่ทำตน เหมือนอุบลชูพ้นน้ำงามละไม อันอายุพุทธศาสนา สืบต่อมาได้หลายชั่วอายุไข เพราะมีอยู่สี่อย่างที่ค้ำไว้ ช่วยทำให้อยู่ถึงปัจจุบัน หนึ่งนั้นคือศาสนสถาน มีอาคารสำหรับรองรับขัน สองศาสนวัตถุหลายสิ่งอัน ไว้เพื่อรันงานศาสตร์ให้ก้าวไป สามศาสนบุคคลคือพระเณร ที่จัดเจนสอนสั่งแถลงไข สี่ศาสนธรรมอันละไม ของจอมไตรคือองค์พระสัมมา สี่ศาสตร์นี้เหมือนเสาหลักมีสี่ต้น ที่ค้ำจนอาคารแกร่งดังหินผา ให้อายุพุทธศาสตร์ยืนยาวมา หลายชั่วอายุคนจนถึงเรา แต่เมื่อการเวลานั้นเปลี่ยนไป เหตุปัจจัยที่จะทำให้สี่เสา มั่นคงได้ต้องใช้ทรัพย์มิใช่เบา ถึงจะเอาสี่เสานี้ให้แข็งแรง แต่พระนั้นมิใช่มีมากเงินตรา จึงต้องอาศัยโยมที่ชอบแสวง สรรหาบุญแบ่งปันทรัพย์คอยจัดแจง แล้วก็แบ่งปันทรัพย์นั้นให้วัด ให้วัดนั้นมีทรัพย์เพื่อรักษา เพื่อสืบอายุพุทธพระไตรรัตน์ ให้คำสอนของพระองค์ทรงแจ่มชัด แล้วขจัดความมืดมิด ในใจคน อานิสงส์ที่มีส่วนสืบอายุศาสนาที่สอนเรื่องมรรคผล ท่านจะมีสมบัติใหญ่ติดตามตน แล้วมีคนดูแลทรัพย์ทุกเวลา อายุไขของท่านจะยืนนาน เพราะสืบสานอายุพระศาสนา ตระกูลท่านจะสืบทอดหลายชั่วอายุมากกว่าทุกตระกูลในแผ่นดิน ท่านจะเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย อย่างสบายทุกชาติเป็นนิจสิน ปรารถนาสิ่งใดสมดังจิน ไปจนกว่าจะหมดสิ้นภพชาติเอ่ย
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน